สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำใบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ แต่จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรนั้น เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ใบกิจกรรม ไฟฉายขยายแสง อุปกรณ์ สีเทียน กาว กรรไกร และใบกิจกรรมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
ไฟฉายขยายแสง ให้เด็กๆใช้สีเทียนระบายสีไฟฉายให้สวยงาม จากนั้นตัดกระดาษสีเป็นเส้นตรง นำมาปะติดตามรอยเส้นปะ เป็นแสงไฟฉายให้สวยงาม พร้อมทั้งบอกเล่าเรื่องราวให้ผู้ปกครองเป็นผู้บันทึก ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาลงมือระบายสีเทียนกันเลยค่ะ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีเทียนตามใจชอบได้เลยนะคะ แต่วันนี้คุณครูเลือกใช้เป็นสีฟ้าค่ะ เมื่อเราระบายสีเทียนเสร็จแล้วเราจะใช้กรรไกรตัดกระดาษสีเป็นเส้นตรงนะคะเด็กๆ สำหรับขั้นตอนนี้รบกวนผู้ปกครองช่วยเหลือชี้แนะการใช้กรรไกรให้กับเด็กๆด้วยค่ะ จากนั้นเราจะนำกาวมาทาลงบนรอยเส้นปะแบบนี้ค่ะ เด็กๆค่อยๆทากาวไม่ต้องทาเยอะมากนะคะ และนำกระดาษสีที่เราตัดเป็นเส้นตรงมาปะติดบนใบงานเลยค่ะ เย้ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ไฟฉายขยายแสงของคุณครู
หลังจากที่เด็กๆทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมบอกเล่าเรื่องราวให้ผู้ปกครองบันทึกคำพูดตรงนี้ด้วยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมประเมินผลงานของตนเองด้วยนะ
Okay.
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย